ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามหน่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องช่วยทุ่นแรงสำหรับการทำงานดูแลคนพิการส่วนตัว ซึ่งที่จะใช้เครื่องทุ่นแรงนี่ก็เพราะว่าคนพิการส่วนตัวนี้ ดูแลคนพิการส่วนตัวนี้ คนพิการคนนี้อาจสิเป็นคนออกอ้วน อาจสิเป็นคนไม่สามารถช่วยตัวเองได้โดยที่แขนขาไม่มีแรงค่ะพี่น้อง พอเราดูแลคนพิการส่วนตัวเนี่ย เขาก็สิมีวิวัฒนาการค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกได้ดีที่สุดสำหรับของประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นบ้านส่วนตัว มันเป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนตัว แล้วก็คนพิการคนนี้เป็นคนออกอ้วน แล้วก็แขนขาอ่อนแรง นั่งรถเข็นตลอดเวลา ถามว่าเวลาเรามาทำงานเราใช้อะไรเป็นเครื่องทุ่นแรง มื้อนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเครื่องทุ่นแรง อันนี้คือในห้องนอน เครื่องทุ่นแรงนี่ก็คือเป็นเครื่องช่วยยกค่ะพี่น้องคะ เป็นเครื่องช่วยยก เขาจะตั้งขา อันนี้ในห้องนอนค่ะพี่น้อง เขาจะตั้งขาแบบนี้นะ ทำฐานแบบนี้ ตั้งขาค่ะพี่น้อง ตั้งขาแล้วก็จะมีตัวโหน ตัวโหนโดยเราใช้การใช้งานก็คือเราจะใช้งานของอันนี้ค่ะพี่น้อง ไอ้ระบบไฟฟ้าแล้วก็เฮาสิชาร์จไว้ตลอดค่ะ ชาร์จไว้แบบนี้ มันก็จะเป็นการตั้งเสาโหนแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ นี่ตัวฟังก์ชันตัวทำงานค่ะ มันก็จะโหนไปแบบนี้ค่ะพี่น้อง โหนลง ลงพื้นตรงนี้ หมายถึงว่าเฮ็ดคานมันนั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะเลื่อน เรากดปุ่มไฟฟ้าตรงนี้ มันก็จะเลื่อนยกมาค่ะพี่น้องคะ ยกมาแล้วก็เราจะเอามาลงเตียง เตียงผู้ป่วยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิสาธิตการยกว่ายกยังไง เตียงผู้ป่วยมันก็จะมีเป็นรีโมทค่ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างเป็นรีโมท ทุกอย่างเป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงอย่างดีมากๆค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานสบาย อันนี้ก็จะมีการยกขึ้นยกลงของเตียง เอาเตียงขึ้นเตียงลง อันนี้ก็คือที่พักขา พักขา เอาขาขึ้นขาลงขางอประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เอาขาขึ้นขาลง อันนี้ก็เอาหัวขึ้นหัวลง อันนี้ก็โหนแบบนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้รีโมท อย่างเช่น เดี๋ยวมาดามหน่อย เตียงแบบนี้ มาดามหน่อยจะยกหัวเตียงขึ้น เนี่ยค่ะพี่น้อง ยกหัวเตียงขึ้น จนนั่งได้พุ้นละค่ะพี่น้อง แล้วก็ฝั่งขาค่ะ ฝั่งขาก็จะยกขึ้น แบบนี้ค่ะพี่น้อง เห็นเนาะ ยกลง แล้วเตียงก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ยกลง อันนี้ก็มันมีไฮดรอลิกข้างล่าง เฮาก็ปลดแค่นั้นเองค่ะ ส่วนการเตียงค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง ส่วนเตียงของผู้ป่วย ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดี เป็นระบบไฮเทคค่ะพี่น้องค่ะ มันจะมีใต้พื้นเนี่ย มันจะมีท่อ มีสายไฟหลายอันค่ะพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่ง สายไฟหลายอัน แล้วก็เตียงจะเป็นแบบเตียงฟองน้ำค่ะพี่น้อง เป็นเป่าลม เป่าลมเหมือนรถเข็นล่ะค่ะ เนี่ยเป็นฟองน้ำ มันก็จะมีตุ่มๆ ตุ่มๆ แบบนี้ทั่วอัน แล้วตรงนี้มันก็สิเป็นลอนๆ ค่ะพี่น้อง เป็นลอน ลอนสูงลอนต่ำ จะสูงจะต่ำก็แล้วแต่เรา นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยจะสูงจะต่ำแบบนี้ค่ะ เป็นลอน เป็นร่องลง เป็นร่องลงแบบนี้ จะสูงจะต่ำ มันจะมีที่ปรับของมัน ก็ปรับขึ้นปรับลง ก็ถือว่าไม่ได้ใช้เตียงเป็นฟองน้ำ เอ้ย ไม่ได้ใช้เตียงเป็นฟูก เป็นที่นอนแบบบ้านเฮานะคะพี่น้อง มันเป็นการฟองน้ำแบบเป่าลมค่ะพี่น้อง ซึ่งตัวคอนโทรลมันก็คือตัวนี้ค่ะ นี่คือตัวคอนโทรล ตัวคอนโทรลทุกอย่างก็คือ จะเอาสูง เอาต่ำ เอาขึ้น เอาลง เอาลอนมันน่ะนะคะพี่น้อง ลอนมันน่ะ จะลอนสูง ลอนต่ำแบบนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยก็เพิ่งเคยเห็นคือกัน บ่ได้ช่ำชองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พอดีได้มาทำงานดูแลคนพิการที่ประเทศสวีเดน มันก็เลยได้เห็นสิ่งใหม่ๆ และเป็นการที่อำนวยความสะดวกที่ไม่ต้องลำบากเรา ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องไปยก ไม่ต้องอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนพิการที่มาดามหน่อยดูแลอยู่นี่คือคนที่พิการที่ออกอ้วนนิดนึง แล้วก็อ้วนนี่ก็คือ 100 โลค่ะพี่น้องคะ อ้วน 100 โล แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ แขนขาอ่อนเปลี้ย แขนขาบ่มีแฮงนั่นแหละค่ะพี่น้อง เตียงมันก็เห็นบ่ เตียงมันก็จะเป็นลอน เป็นลอน เป่าลมเข้านั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็จะมีซิป มีการถอดซัก แต่ขณะเดียวกันก็คือลักษณะของเตียงของเขาก็สิเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้ผ้าหุ้มธรรมดา ใช้ผ้าหุ้ม แต่คราวนี้ก็คือเขาจะใช้ อันนี้ค่ะพี่น้อง เตียงนี่เขาก็จะมีการให้ปูหลายรอบ อันนี้ก็คือผ้าที่มันเป็นซาติน เป็นลื่นๆ เป็นผ้าคอตตอน อันนี้คือคอตตอน อันนี้คือซาติน ซาตินนี่อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะใช้ผ้าบุฟองน้ำน้อยๆ เป็นผ้าหนา ผ้าหนาแล้วบุค่ะพี่น้อง ที่เย็บเป็นลายอย่างสวยงาม ก็คือปูอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่เวลาเราจะพลิกผู้ป่วย ก็คือความหมายการลื่นของซาตินอันนี้ เอาผ้าอันนี้มาทับนี่ก็คือเวลาเราเลื่อนผู้ป่วย หมายถึงว่าดึงผู้ป่วยนอนแล้วก็ดึงผู้ป่วยพลิกกลับมานะคะพี่น้อง มันก็ช่วยแรงเราได้อีกแรงหนึ่ง เพราะว่าผ้าตรงนี้มันเป็นผ้าลื่นๆ แล้วก็เฮาก็สิใส่ฟองน้ำป้องกันอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้คือวิวัฒนาการที่อยากให้พี่น้องเห็น เพราะว่าถือว่าเป็นครบสมบูรณ์ เป็นไฮเทคในการดูแลคนพิการบ้านเขาค่ะพี่น้อง อันนี้คนพิการธรรมดาเด้ค่ะ ไม่ได้พิการพิเศษอะไรยังไง แล้วก็ขั้นนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่เราจะช่วยยก ไอ้ตัวช่วยยกก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวช่วยยกมันก็คือตัวโหนตัวนี้ค่ะพี่น้อง ตัวโหน เป็นผ้าตาข่ายอย่างหนา เป็นผ้าตาข่ายอย่างหนา ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราก็เอาสอดลงไป สอดลงไปค่ะพี่น้อง อันนี้เราจะสอดลงไปแล้วก็เอามาอ้อม สอดลงไปข้างหลัง เอาตรงนี้สอดลงไปข้างหลัง แล้วก็อ้อมตูดมา อ้อมตูดมาแล้วก็เอาตรงนี้ขึ้นตรงขานะคะพี่น้อง อ้อมตูดมาแล้วก็เอานี่ขึ้นสอดใส่ขา อ้อมตูดมาข้างบน เอาเสียบลงไปข้างหลังก่อน แล้วก็เอาอ้อมตูดลงมา แล้วก็เสียบขา เสียบขึ้นขาฝั่งนี้ ทางนี้คือกันค่ะพี่น้อง มันจะมีสองข้าง มันจะมีสองข้าง เสียบอ้อมขึ้นขาฝั่งนี้ เสียบอ้อมขึ้นขาฝั่งนี้ แล้วก็เอาสายไขว้กัน แบบนี้ค่ะพี่น้อง แบบนี้ เอาสายไขว้กัน แล้วก็โหนค่ะ เอาสายไขว้กัน ไขว้กันแบบนี้ แล้วก็โหนใส่ฝั่งนี้ โหนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โหนฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้ก็โหนขึ้น มันจะมีสี่ทางโหน นี่ค่ะพี่น้อง โหนขึ้น โหนขึ้น โหนใส่นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดามหน่อยกดลงมาให้ดู กดลงมาให้ดู นี่ค่ะพี่น้อง มันก็จะทำงานไหลลงมา แล้วคราวนี้เฮาก็เอาสายอันนี้แหละค่ะ มาโหน เนี่ย เอานี้มาโหนค่ะพี่น้อง โหนใส่ อันนี้ใส่ อันนี้เอาใส่ฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอาด้านหัวใส่อีกฝั่งหนึ่ง ใส่แบบนี้ค่ะ แล้วก็โหนขึ้น เสร็จแล้วก็โหนคนขึ้นจากรถเข็นน่ะนะคะพี่น้อง ก็โหนขึ้น โหนขึ้น พอเราโหนคนขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮาก็สิยกคน มันก็สิเลื่อนมา ตัวนี้ ฐานตัวนี้ก็สิเลื่อนมาค่ะพี่น้อง เลื่อนมา เลื่อนมาลงตรงเตียงค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง เลื่อนมาลงตรงเตียง ทีนี้เฮาก็กดรีโมทลง มันก็สิไหลลงปกติ เฮาก็จับคนเลื่อนที่คนที่โหน โหนบนผ้าโหนนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็เลื่อนมาให้มันตรงเตียง แบบนี้ค่ะพี่น้อง แล้วถ้าไม่พอเราก็กดลง กดคน กดคนลง นี่ค่ะพี่น้อง พอเฮาก็ปลดออกแล้ว เฮาก็กดขึ้นเหมือนเดิม กดขึ้นเหมือนเดิมค่ะ อันนี้รับน้ำหนักได้ 250 ค่ะพี่น้อง 250 กิโล น้ำหนักเครื่องนี้นะคะ เครื่องฐานมันแบบนี้แหละค่ะ 250 กิโลรับน้ำหนักได้ โหนได้วันเถาะพี่น้อง คนใหญ่แน่สองคนโหนได้ แล้วก็เลื่อนมา เลื่อนมาเสร็จแล้วเราก็เอามาเก็บ เอามาเก็บ เก็บชาร์จแบบนี้นะคะ มันก็จะทำการชาร์จตลอดเวลา พอเอาออกเขาก็ดึงออกแบบนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เสียบ มันจะมีตัวชาร์จอยู่ข้างใน เสียบกดลงไป เป็นอะไรที่ไฮเทคค่ะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามาดามหน่อยมาทำงานดูแลคนพิการส่วนตัวที่เขาไม่สามารถช่วยตัวเองได้ แล้วก็มีน้ำหนักประมาณ 100 โล แล้วก็มีเครื่องทุ่นแรง ไม่ได้ลำบากค่ะพี่น้องค่ะ แค่เอาผ้าตัวนี้สอดแค่นั้นเองค่ะพี่น้อง สอดไปข้างหลัง สอดลงข้างหลังแล้วก็อ้อมมาใส่ขา ยกขาขึ้น ยกต้นขาขึ้น แล้วก็เอาสายสอดแค่นั้นเองค่ะพี่น้อง เอาสายตัวนี้สอดแค่นั้นเอง เนี่ยมันจะเป็นสายสอดลงไป เนี่ยเป็นสายสอด เป็นสายสอดลงไป เสร็จแล้วก็เอาไขว้กัน เอาไขว้กัน นี่เบิ่งออกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย แบบนี้ค่ะพี่น้อง ก็สิเอาสอดเข้าไปใต้ขา ทางนี้ก็เอามาสอดใต้ขา สอดใต้ขา แล้วก็เอาสายไขว้กัน ก็คือตัวยึดค่ะพี่น้อง สายไขว้กันไม่ให้มันแยกออก เอามาไขว้กัน ไขว้กันเสร็จแล้วก็ห้อย ห้อยใส่ตัวนี้ค่ะ ตัวทำงานตัวนี้ ห้อยขึ้นจากรถเข็นเสร็จแล้วก็เลื่อนมาค่ะพี่น้อง ก็จากตรงนี้ก็เลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็ลงเตียงเลย โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาวิวัฒนาการของประเทศสวีเดนที่พัฒนามากๆ อันนี้เป็นบ้านส่วนตัว เป็นคอนโดมิเนียม เป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวของคนพิการค่ะพี่น้องค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นคนทำงานดูแลคนพิการส่วนตัวนั่นแหละค่ะ เขาจะมีตัวช่วยสุดยอดมากๆ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่ติดตาม บางทีบ้านเฮาก็บ่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เพราะว่ามาดามน้อยก็บ่เคยเฮ็ดงานด้านนี้มาก่อน เพิ่งมาเฮ็ดอยู่ที่ประเทศสวีเดน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ทุกอย่างมันเป็นตัวทุ่นแรง ทุกอย่างเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ ทำงานสุดยอด สุดยอดในการทำงาน แบบนี้ค่ะ เตียงเพิ่นก็ดีเด้อค่ะพี่น้อง เตียงเพิ่นก็มี สามารถยกขึ้นสองชั้น กันดิ้นนั่นแหละค่ะพี่น้อง แบบนี้ มันก็จะมีการยกขึ้นยกลงเตียง ไอ้ตัวกันสองชั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ